สวัสดีครับเพื่อนๆต้อนรับสู่ Walk Walk EP ที่ 9 วันนี้ผมอยู่กับพี่สยาม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผ่านงานโคราชมาคืนนี้เราจะตบท้ายด้วยกาแฟแก้วสุดท้ายของปีนี้
แก้วสุดท้ายของปีนี้ครับผม
ซึ่ง Amazon เดี๋ยวนี้เขาเปิด 24 ชั่วโมง สามารถทำให้เราแบบดื่มกาแฟได้อย่างสบายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
น้องๆ คนไหนที่ดูอยู่อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ดื่มกาแฟตอนตี 2นี้ไม่ใช่เรื่องนะครับผม
ไม่ช่วยเราหรอก <laughs> นอนเหมือนเดิม
นอนเหมือนเดิมนอนเหมือนเดิม
แต่พี่ป้อมไม่หลับเลย
ไม่หลับเลยครับ
เก่งมากเลย
อยู่เป็นเพื่อนพี่กิตก่อน
เออ
ขณะนี้เป็นเวลา ตี 4:15 นาที วันนี้พี่ป้อมจะต้องไปเล่นดนตรีที่โคราชนะครับ ทำ Walk Walk อีกครั้งหนึ่งนะ รถติดด้วยนะครับ โอเค หัวฟูจัง
เริ่มต้นแบบงัวเงียงัวเงียนะครับเดินออกจากบ้านตอนตี 4ของวันนี้นะครับ เพื่อจะเดินทางไปที่โคราช เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เราก็ต้องมีการแวะปั๊มพักผ่อน เหมือนคลิปที่แล้วที่ย่อมบอกไปนะครับ ถึงงานแล้วโคราชบ้านเฮา ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่สถานที่ของทีมงานนะครับ รถตู้ทั้งหลายและเรามาถึงเวทีแล้วมาดูพี่ๆวง Potato sound check กันดีกว่านะครับ ไม่ได้เจอนานแล้วพี่บอมคิดถึงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ไปดูกัน กระเดื่องรัวเป็นปืนกลเลยนะครับผม BF พี่ๆ technician เนี่ยนะครับมีความสำคัญกับวงมากๆเลยนะครับในการที่จะเตรียมพร้อมให้กับทีม เตรียมพร้อมให้กับศิลปินนะครับฉะนั้นอาชีพ technician เนี่ยเป็นอาชีพที่พี่ป้อม respect มากๆ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผม คิดถึงทุกๆคนทุกๆทีมเลยนะครับและนี่ก็คือกาแฟของคุณพี่ถาวรข้างงานข้างเวทีนะครับพี่ป้อมเลยอยากจะชิมสักหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับสรุปแล้วอร่อยมากๆนะฮะ ไปเราไปหลังเวทีกันครับ ก่อนที่จะขึ้นเล่น วงแรกของ Lomabin แสดงแล้ว
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาที่พี่ติ๊กจะโชว์แล้วจ้าบาย
อีกหน่อยก็ฟุกมัวแต่คิดหนัก กี่คนจะทนไหว ทำงานไม่พักเลยเป็นหัวบ่อยทำยังไงทำยังไงจะหา
สุดท้ายนี้สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ ในปี 2022 เราจะสู้ไปด้วยกันนะฮะ ขอบคุณที่ทุกคนติดตามกด Subscribe กดไลค์นะครับในช่องพี่ป้อมด้วย แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับผมขอให้ทุกคนผ่านในเรื่องร้ายๆไปได้ดี เจอกันใหม่ปีหน้าจ้า